สวัสดีค่ะป้าปังพลังบวกมาแล้วค่ะ วันนี้ป้าปังจะพาเพื่อนๆมาดูไอ้ตัว ไอ้ตัวร้ายไอ้เจ้าตัวร้ายเนี่ยมันมาทำลายบอนสีเราค่ะ มองมาก็เห็นแปลกๆเอ้าใบ ใบหายไปไหน เห็นไหมใบหายไปไหน พอดูใกล้ๆตกใจเลยโอ้โห ก็ไม่เคยรู้นะว่า บอนสีนี่ก็จะมีตัวหนอนมากินด้วย โอ้อิเหนา อิเหนากำลังงามๆนะคะดูสิ อิเหนากำลังงามๆ อันนี้ก็เกลี้ยงไปครึ่งใบละ อันนี้กำลังแทะเล็มอย่างสบายอารมณ์เลยดูพุงสินะโอ้โห เพิ่งเห็น บอนสีก็ ก็มีศัตรูพืชนะเพื่อนๆเราเห็นเห็นอย่างเงี้ยก็นึกว่าเขาจะไม่มีอะไรมากัดมากินเนาะ โอ้ย เจ้าหนอน เพื่อนๆมีวิธีป้องกันไหมคะอันนี้ป้าปังไม่รู้เลยว่าวิธีป้องกันไอ้เจ้าหนอนพวกเนี้ย เอาอะไรมาใส่เขาถึงจะไม่มากวน บอนสีกำลังงามเลยค่ะดูสิ อิเหนาอิเหนากำลังงามเลยดูสิคะ งามมากเลยอ่ะ เกิดมากินใบนี้นะโอ้ยเสียดายแย่เลยเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ยกำลังงามเลยดูสิ งามๆทั้งนั้น ตอนนี้ยังไม่มีวิธีการที่จะจัดการเขาก็คงจะ ตัดไปทิ้งนะคะเพื่อนๆไอเราก็ขยึกขยือด้วยไม่เกลียดที่สุดเลยก็ไอตัวไอ้นี่แหละ ไม่ชอบเลย ตัวบุ้งตัวหนอนเนี่ย เอาเป็นว่ามาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าตัวหนอนจะมากินบอนสีเพิ่งเจอ เพื่อนๆเพื่อนๆแนะนำป้าปังด้วยนะคะว่าจะจัดการยังไงเอาอะไรมาใส่มาพ่นหรือเปล่ามันถึงจะไม่มากัดนะคะ กลัวจะหมดไปเลยอ่ะ แต่วันนี้ก็คงจะได้ตัดออกอ่ะ ตัดไปทิ้งไกลๆเลย เดี๋ยวทางนู้นกำลังงาม เดี๋ยวมันจะลามไปกัดนะคะ เนี่ย กำลังงามเลย พอเขาได้หน้าฝน เขาได้ฝนเนาะ เนี่ยกำลังงาม อันนี้ยิ่งแตกยาก ฮองเฮานี่แตกยากยาก เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็ลามลงมาที่ไอ้แต่ละแม่ แต่ละแม่กุสุมากำลังแตกกอ ไก่ตัวงาม อันนี้หงอะไร หงเหินนะคะ โอ้โห ดูดิ มันกำลัง กำลังยืดกินแล้วก็กิน น่าจะกินได้หลายวันแล้วเนี่ย ป้าปังก็ไม่ได้สังเกต ไม่ได้สังเกตเลย มีแต่ เอา ก็ ก็ถ้าเรามองมุมนี้มันจะไม่เห็นความแหว่งเลยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะเห็นแต่ความฟูเต็มแน่นเลยสวย มองมาก็สวย แต่พอเรา พอเรามามองมุมนี้ อ้าว ใบมันหายไปไหน เห็นไหมคะ มันแหว่งอ่ะ พอมามองมุมนี้มันแหว่ง ตกใจเลย โอ้โห กินจนอ้วนพีเลยค่ะ แนะนำป้าปังด้วย เอาอะไรมาใส่ แล้วก็ไม่ชอบมันด้วยอ่ะ ขยึกขยือเกลียดที่สุดเลยไอ้ตัวไอ้เนี่ย กวนอิมกำลังงาม เกิดมันมาลงเนี่ยทำไงเนี่ย <laughs> กำลังงามงามเลยค่ะเพื่อนๆ เอามาให้เพื่อนๆดูค่ะ แนะนำป้าปังด้วยว่าจะจัดการยังไงกับเจ้าตัวนี้ จะจัดการยังไงคะ จะจัดการยังไงคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่แนะนำนะคะ จะรอ จะรอว่าใครจะแนะนำป้าปังว่ายังไงมั่ง ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ